สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี อยู่กับเจ้า SK 200 รุ่นอะไรไม่รู้
ไม่รู้กับรถ
แต่ที่แน่ๆคือ
เมื่อกี้ก็ขับ
ของดีบางนาครับ ไหนล่ะกล้องก็ไม่โฟกัสนี่ครับ บางนาแท็กเตอร์ น่าจะเป็น รุ่นแรกๆนู่นแหละคิดว่านะ เพราะทุกวันนี้สติกเกอร์บางนาน่าจะไม่แบบนี้แล้ว บางนาแท็กเตอร์นะครับ ของดีบางนาแท็กเตอร์ น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วล่ะมั้ง ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนมือกันมา กี่มือแล้วนะครับ รถแมคโครคันนี้ เห็นสภาพเก่าๆอย่างนี้ แต่ก็ยังทำงานได้ครับ อาจจะติดโหลดหน่อยนิดนึง
หันสภาพรถก็รู้แล้ว รู้หลงมากก็แต่
แอร์ธรรมชาตินะครับแอร์ธรรมชาติเปิดประทุนเลยกระจกหน้าไม่มี
อันเมื่อกี้ติดแล้วอันนี้ก็ติดไหม
งานลอกนาประมาณ 30-40 เซนครับ <coughs> ก็ถือว่าหนาพอสมควรนะ
แต่ยังไม่ได้ อันหนึ่งไม่มาก่อน อันหนึ่งก็บอกก็ถือว่า
จะหนักจะเต็ม ไป เอา
ไม่เลย
<coughs> ดินก็อยากเนินๆหน่อยครับไปแล้ว กินหมูเลย งานสองเกียร์ วิ่งไปนี่ไปเทฝั่งนู้นนะครับ
อันหนึ่ง
วันนี้ทำไมเห็นวิ่งสองคันวะ ปกติมันจะมี คันขาวแล้วก็ คันของคุณตาอีกท่านหนึ่งแล้วก็จะมีฮีโน่ คันหนึ่งนะครับ หรือเปลี่ยนกันวิ่งวะ
ใส่ที่เมื่อไร ไม่แล้วเขาอยาก
ตี เต็มเต็มเลย เครื่อง110หรือเครื่อง120วะ รุ่นนี้ นี่ก็ เป็นสวนเขานะครับ แดน แดนอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ต้นไม้ตัวนี้น่าจะได้เอาลงหรือเปล่า เหมือนมีรอยตัดเลยเขาตัดทำอะไรวะ นี่ครับ ไป อ่ะ ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน